ชีวิตหนึ่งๆนี่ก็ โอ้ ยากนำการเลี้ยงชีพนี่ก็พอสมควรอยู่เลยเนาะ บางคนบางชีวิตเนี่ย สิกินก็บ่มีแล้ว เบิ่งสัตว์เลี้ยงนะ อย่างสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้เรานะ บางตัวบางตนนี่ โอ้ย อยู่สนุกสุขสำบายนะ อย่างสุนัขจั่งซี้ บางตัวบางตนอยู่ลำบาก เกิดมาก็มีของคู่กันกับมันเด้ พวกเห็บ พวกหมัดจั่งซี้ รุมถึงกินเลือด ยั้วเยียไปหมดนะ หากินก็ลำบาก การเสพสมบาดบ่พร้อมก็อยากมีลูก ตัวเองก็หากินลำบาก แล่นซอกขยะ คุ้ยเขี่ยกองขยะ โดนคนทำร้ายข่มเหง มันถึงอายุพอผสมพันธุ์ มันอยากมีลูกบาด มีลูก เลี้ยงลูกอีกบาด หาคุ้ยเขี่ยได้กระดูกชิ้นหนึ่ง ได้เนื้อชิ้นหนึ่ง คาบแล่นกลับไปหาลูก อยู่กินลำบาก บางตัวบางตนมันอยู่สำบาย นั่งรถเก๋ง นั่งรถปิกอัพ ไปไสคนเอาใส่กระเป๋าห้อยไปนำก้นนะ พระเณรเอาใจใส่ เศรษฐีผู้มั่งคั่งมีเงินมีทองเลี้ยงดูคือ มีฮอดโรงแรมหมาพู้นเดะ ระดับ 5 ดาวพู้น หมู่เราอยู่บ้านจั่งซี้บ่รู้จักหรอกว่าเขามีธุรกิจทำบ้านพักโรงแรมให้หมา ให้สุนัข <coughs> อย่างพวกสิไปทำงานไปธุรกิจไปท่องเที่ยวต่างประเทศจั่งซี้ เขามีเงินล้นมือ เขาก็เอาหมาเขาไปฝากโรงแรมไว้ คิดเป็นรายวัน รายตัวไป เจ้าของโรงแรมเลามาทำธุรกิจ เลาจบปริญญาโทสองใบพู้น เลาคือสิไปเห็นธุรกิจตัวนี้อยู่ต่างประเทศบ่จักตอนไปเรียนหนังสือ กลับมา มาเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลหมา ดูแลสุนัข ปีใดน้อ เปิดเป็นสาขาที่สองแล้ว ก็พวกเรานี่แหล้วไปเป็นผู้ดูแลทำงาน พนักงานในโรงแรมดูแลหมา พาหมาอาบน้ำ พาหมาวิ่ง ให้อาหารอยู่ห้องแอร์ก็ว่าไปติ เกรดค่าใช้จ่ายก็ต่างๆกันไปนะ มันก็เฮ็ดให้เห็นสะท้อนมาถึงบทชีวิตของคนนะเนาะ บางคนบางท่านในโลกนี่ โอ้ย อยู่ยากลำบาก เป็นคนเผ่าเร่ร่อนก็มี หากินหม่องนี้เบิดก็ย้ายเผ่าไปอยู่หม่องใหม่ ก็มีการกดขี่ข่มเหงกัน ไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนะ บางคนก็ไปเป็นทาสเขา บ่มีประเทศสิอยู่บาด เห็นบ่ โรฮิงญาเพิ่นว่านะ ก็มีคนพวกค้ามนุษย์นั่นน่ะ เห็นบ่ ผู้ใดตกไปอยู่จั่งซั้นนะ โอ้ย จักสิว่าลำบากส่ำใด พิจารณาเบิ่งนะ เฮามาเห็นผู้คนบางคนบางท่านเกิดมาบ่ได้สร้างได้ทำอิหยัง อยู่กินสบาย เครื่องใช้ไม้สอย เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเบิด สะดวกสบาย มหาเศรษฐีบางตระกูลบางท่าน รถก็ยังประดับประดาด้วยทองคำ คิดเบิ่ง <laughs> คนก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นไป อยากมีจั่งซั้น อยากเป็นจั่งซั้นนะ เลยลืมปัจจุบันเด้ล่ะ ว่าเป็นอยู่จั่งใดคุมื้อนี้นะ คนนึกว่าความพอ ความสุข ความอิ่ม มันสิขึ้นอยู่กับวัตถุสิ่งของมูลค่ามากมายทางนอก จนลืมไปว่า ความสุขที่เฮาเกิดขึ้นกับปัจจุบันในทางพระพุทธศาสนาที่เพิ่นบอก เพิ่นสอน เพิ่นปฏิบัติ ค้นคว้าเห็นเข้าใจแล้ว คือการยับยั้งชั่งใจบ่ให้มันเตลิดเปิดเปิงไปกับอารมณ์ทางนอกนะ อยู่กับปัจจุบัน ทำความเข้าใจถึงความบ่เที่ยง บ่ได้ไปคาดหวังอิหยังจนเกินไปนั่นนะ คนทุกมื้อมันคาดหวังเกินไป ถ้ามีสิ่งนี้จั่งสิมีโอกาสได้ทำความดีจั่งซี้ ก็ต้องตะเกียกตะกายข้ามแก่งแย่งกันขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ตนเองหมายตาจ้องไว้ หาเงินมาแล้วสิได้ซอยอันนั้นนี่ได้มาก หาเงิน บางคนก็สร้างให้ตนเองพอซะก่อน จั่งสิได้ซอยผู้อื่น รีบขวนขวายหาเอา ลืม ชีวิตนี่มันบ่แน่นอนแล้ว <laughs> ลืมไปจักมันสิไปมื้อใด บ่ต้องมีตำแหน่งใหญ่โตก็ได้ดอก การสิเป็นคนดีนั่นนะ เป็นพระเป็นสงฆ์ก็บ่ต้องว่าร่ำรวยมีเงินร้อยล้านพันล้านจั่งสิเป็นพระดีเลย ให้มันขึ้นตรงยึดโยงอยู่ด้วยธรรมวินัยนั่นล่ะ แม่นเป็นพระสิมีกิเลสอยู่ แต่ว่าอยู่ยึดโยงด้วยธรรมวินัย ก็ส่ำเสือมันมีกรงอันแข็งแกร่งขังไว้นั่นแหล้ว มันดุมันร้าย มันก็บ่สามารถไปทำอันตรายแก่สัตว์อื่น ผู้คนอื่นได้นะ พระที่ขึ้นตรงต่อธรรมวินัย ในจิตใจประกอบด้วยความละอาย ความกลัวบาป กลัวผิดเพี้ยนออกจากธรรมวินัย แม่นมีกิเลสอยู่ก็บ่ได้ทำชั่วแล้ว ย้านมันผิดธรรมวินัย ก็ทนอยู่หั่นเด้ จนกว่ามันสิสิ้นไป เปลืองไป จางคายไป กิเลสตัณหาหมดเปลี้ยงไป พุ้นเด้อ พิจารณาเห็นจั่งซั้นเด้ แต่ว่าคนทุกมื้อมันแล่นนำ แล่นนำอารมณ์ภายนอก มันจูงมันดึงไป สร้างธรรมไปบ่ละอายนะ อย่างเฮาสิเห็นได้ง่ายหรือกูมื้อ สื่อสารไร้พรมแดน เฮ็ดดีอยู่ไสก็เห็น เฮ็ดชั่วอยู่ไสก็เห็น คันเฮ็ดดีคนก็บ่อยากเบิ่งดอก ข่าวสาร สื่อสารเรื่องพระดี เพิ่นทำดี พาปฏิบัติคุณงามความดี เฮาก็บ่อยากไปอ่าน ไปซอก ไปค้น ไปรื้อหาดอก คันถ้าพระเฮ็ดผิดเพี้ยนออกไปเป็นข่าวเป็นคราวแล้ว โอ้ย จะแม่นเพิ่นรื้อหาว่าซั่น จะแม่นเพิ่นซอกหา คันถ้าพระเทศน์ให้ฟังทั้งโลกโซเชียล ทั้งยูทูบ เฟซบุ๊กดอก เพิ่นบ่อยากฟังใด <laughs> เป็นจั่งซั้นแหละ แนวสิได้ประโยชน์กับการดำรงอยู่แต่ละวัน แต่ละมื้อ แต่ละชีวิตผู้คนเด้ การได้ฟังมันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ในทางพุทธศาสนามันเป็นบ่อเกิดความรู้ตั๊ว การฟังมันก็ได้ฟังสิ่งที่เฮาบ่เคยได้ฟัง บางเทื่อบางคราวฟังแล้วจำเลือนลางก็สิจำได้แม่นขึ้น แต่ได้ฟังซ้ำเข้าไปอีกนะ พิจารณาจั่งซั้น การฟังโดยดีมันก็ก่อให้เกิดปัญญา พระเจ้าพระสงฆ์เฮาเพิ่นก็เทศน์ให้เฮาละชั่วทำดีนั่นล่ะ เมื่อละชั่วทำดีแล้วจิตสงบ จิตสงบ มีสมาธิ ก็พิจารณาถึงความบ่เที่ยงของหมู่เฮานี่แหล้ว เห็นบ่ เผากันไปอยู่เรื่อยๆ แต่ละคนแต่ละท่าน จักมื้อแล้วสิเป็นเฮานะ แน่นอน บ่ต้องคิดนะ ได้เผาแท้นะ ถ้าบ่ไปนับถือลัทธิศาสนาอื่นนั่นนะ เผาแท้ เคยคิดว่าเจ้าของสิม่องเท่งจักเทื่อบ่อยู่แต่ละมื้อ ไปเยี่ยมคนป่วย ไปยามคนป่วย ไปเยี่ยมศพผู้นั้นนี่ คิดน้อมมาหาเจ้าของจักเทื่อบ่ เฮาก็สิเป็นจั่งซี้แหล้ว มีหยังเฮาบ่ทันได้เฮ็ดได้ทำ ว่าด้วยเรื่องคุณงามความดี เฮ็ดจั่งใดน้อ การสร้างคุณงามความดีมันก็ส่งผลให้เฮาได้รับเรื่องดีๆ การทำเรื่องบ่ดี มันก็ส่งผลให้เฮารับในเรื่องบ่ดีเป็นผลนั่นนะ งด คิดอยากงดจักเทื่อบ่ การตำหนิเว้าพื้นกันนั่นนะ นินทาว่าร้ายกันนั่นนะ โกหกมดเท็จกันนะ นักปฏิบัติ ปากนี่มันพร่องได้ง่ายแต่เด้ ข้อมุสาวาทา มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พูดคำเท็จนินทาส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ เขาพวกว่าเจ้าของไปปฏิบัติ แล่นหาหม่องปฏิบัติ เซาบ่ละเรื่องม่วนมื้อนี้นะ นินทา กล่าวได้คำเสียหายบุคคลที่สาม โดยที่คนฟังและเชื่อให้เขาเกิดความเสียหาย สังคมคุมื้อมันยัง โอ้ย เห็นบ่ มีแต่คนแฉ <laughs> ในข่าวก็ได้ออกมาแฉนั่น ได้ออกมาแฉนี่ คนดีในยุคปัจจุบันนี่คือคนประจานหมู่ว่าเป็นคนชั่ว ชี้หน้าว่าผู้อื่นว่าเป็นคนเลว เพื่ออยากให้คนอื่นรู้ว่าเจ้าของเป็นคนดี สังคมรอบนอกมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าในทางพุทธศาสนาความดีก็ต้องทำเอาเองนะ บ่ต้องไปชี้หน้าด่าผู้นั้นว่าผู้นี้นะ ทำเอาเอง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดี ก็เฮ็ดให้มันถูกศีลติล่ะ ห้าข้อห้าประการนั่น สิกขาบทห้าประการนั่น เบญจศีล ปัญจศีล เพิ่นว่าปฏิบัติให้มันได้ติล่ะ ตรวจสอบสอดส่องเบิ่งกายใจเจ้าของ อย่าให้มันบกพร่อง 24 ชั่วโมงนี่เบิ่งตรวจตราเบิ่งตนเอง มันเป็นผีจักชั่วโมง เป็นคนจักชั่วโมง เป็นบ้าจักชั่วโมง เป็นคนดีจักชั่วโมง เบิ่งมันไปตั๊ว หายใจเข้าใจออกก็ระลึกนึกถึง กูนี่ตายแท้ ตายแท้อยู่หั่น <laughs> เบิ่งพิจารณาจั่งสิบ่ประมาท ถ้าพิจารณาถึงความบ่เที่ยงแท้ร่างกายสังขารของเฮานี่ เฮาก็สิเฮ็ดบ่ประมาท เมื่อคนบ่ประมาทก็บ่ไปทำความชั่วบาดนี้ เฮาเกิดมาทุกวันนี่ วิบากเฮาได้รับแต่อดีตชาติก็มี การกระทำของเฮา แต่ปีก่อนวันก่อนก็มี คือเฮาไปนินทาเขานี่ เฮามักบ่บาด เขานินทาเฮา เฮามักบ่บาด ได้ยินว่าผู้นั้นนินทาเฮา ยินว่าผู้นั้นให้ร้ายเฮา เฮามักบ่ ถามใจเฮาเบิ่ง เฮาก็บ่มัก เฮาบ่มัก เฮาคือบ่เซานินทาเขา เฮาคือบ่ การใส่ร้ายผู้อื่นนี่เจตนาก็ดี บ่เจตนาก็ดี ได้รับข่าวสารมา บ่ได้ฮู้เหตุฮู้ผลมัน ก็นำเรื่องราวเหล่านั้นไปเล่าต่อสู่บุคคลที่สี่ที่ห้าไป โดยบ่ได้ฮู้เรื่องจริงเท็จเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ลางเทื่อเบิ่งในโทรศัพท์ เบิ่งในทีวี ได้ยินข่าวผู้นั้นเล่าต่อมา เว้าต่อกันไปเรื่อย ขยายต่อกันไปเรื่อย นิสัยของคนเว้ามันก็อยากเติมเสริม เติมแต่ง เติมสีใส่ไข่เขาว่า แต่งเรื่อง เพราะว่าธรรมชาติของผู้เว้าก็อยากให้ผู้ฟังตั้งใจฟัง เหมือนกับทางพุทธศาสนาเพิ่นก็อยากให้ตั้งใจฟัง แต่ว่าสิ่งเพิ่นเว้ามันบ่เป็นโทษเป็นอันตรายต่อผู้ฟังบาด บ่คือทั้งโลกบาด ทั้งโลกบางเรื่องก็เป็นประโยชน์ บางเรื่องก็เป็นโทษ โทษที่เว้าเรื่องความร้าย ความบ่ดีบ่งามของผู้อื่น จักจริงเท็จส่ำใด เว้าสู่กันฟัง เฮาเอาไปเว้าต่อสานต่อ ก็ส่ำกันกับได้พันธุ์ผลไม้พิษไปปลูกติล่ะ เอาต้นไม้พิษไปปลูก มันโตขึ้นมามันก็เป็นต้นไม้พิษ มันออกดอกออกผลมามันก็เป็นผลไม้พิษ เอาไปให้ผู้ใดกินก็เป็นโทษเป็นอันตราย คำเว้าที่เฮาเอาไปเว้าสื่อสารกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ จักจริงเท็จส่ำใด ได้ยินข่าวเขามาก็เว้าต่อไป คนทำลาย เห็นบ่ สมัยก่อนแต่กี้ โอ้ย หลวงพ่อวิมลธรรมนะ ถูกกระทำส่ำใด ต่างคนที่กระทำต่อเพิ่นก็ได้รับผลกรรมกันไปตามๆกัน เจตนาทำให้เขาเสื่อมเสีย ให้เขาได้รับอันตราย ให้เขารับทุกข์ทรมานนี่ บ่ว่าสิเป็นใดมันก็ได้รับผลกรรมทั้งนั้นได้ พิจารณาเบิ่ง ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกอันนี้ ในสังสารวัฏอันนี้นะ เกิดมาเป็นหยังก็ได้รับกรรมกันไป เลวร้ายหนักเบาก็แล้วแต่ผลการที่ทำไว้ล่วงหน้านั่นนะ พิจารณา เห็นจั่งซั้นเด้ ฟังนี่ก็ฟังเข้ามาน้อมมาหาใจเจ้าของเด้ มันบ่ได้ไปคิดอิหยังหลาย อย่างพระพุทธเจ้ากายนี่บ่เที่ยง เฮาก็เห็นแล้วมันบ่เที่ยง ชีวิตเฮาเกิดมาผ่านวัยมา มันมีช่วงจังหวะโอกาส ลักษณะท่าทางมันก็เปลี่ยนไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับอายุ โรคภัยก็รุมเร้าเข้ามา อย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ กายนี้เปรียบดังโรค เพิ่นว่านะ เฮาก็เห็นแล้วตัวเป็นจั่งใด แม่นบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ เพิ่นบ่ได้มีคลินิก บ่ได้มีเครื่องอัลตราซาวด์ บ่ได้มีเครื่องตรวจเลือดวัดผลอิหยังเด้ แต่เพิ่นตรัสไว้ชัดเจนว่ากายนี้เปรียบดังโรค เพิ่นก็ไล่เรียงให้เฮาฟัง อาการ 32 อย่างก็มีโรค 32 อัน เห็นบ่ ในกายเฮานี่ โรคตา โรคหู โรคนั่น โรคผิวหนัง สารพัดโรคที่เกิดขึ้น โรคในตับ ในไต ในไส้ ในพุง พวกยุคปัจจุบันก็จึงไปเรียนหมอเฉพาะทาง เห็นบ่ แพทย์เฉพาะทาง แพทย์กระดูกก็ดูแลเรื่องกระดูก แพทย์พวกผ่าตัดก็ดูแลเรื่องผ่าตัด เป็นไปจั่งซั้นใด มันลื่นพระพุทธเจ้าบ่ล่ะ เห็นว่า ย้านบ่ล่ะ เป็นจั่งใด เกิดมาพอใจบ่ ในภพชาติปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นี่ บ่พอใจแล้ว จำได้บ่แต่อดีตเฮ็ดอิหยังไว้ จำบ่ได้แล้ว สิไปนึกระลึกชาติปางก่อน บ่แม่นผู้มีอภิญญา พอสิไปฮู้เรื่องระลึกชาติโน่นนั่นนี่ได้ หลานก็บ่พอใจ บาดเฮาก็บ่ต้องไปซาวไปงมไปคิดมันดอก แต่เว้าอิหยังมื้อก่อน เดือนก่อนก็ยังจำบ่ได้ เฮ็ดอิหยังทำไว้ก็ยังจำบ่ได้ จำได้บ้างบ่ได้บ้าง เห็นบ่ ถ้าเฮ็ดบ่ดีมันก็ส่งผลให้เฮาติล่ะ ถ้าเว้าพื้นเขา เขาก็เว้าพื้นคืน เป็นจั่งซั้น มันเว้าพื้นเขามันเพิ่นม่วนบาดนี้ <laughs> ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นจึงผูกเป็นคติให้เฮาพิจารณา เห็นลูกเขาปากแหว่งช่องเพดานโหว่ เห็นลูกเขาเฮ็ดบ่ดีบ่งาม มึงอย่าไปเว้าพื้นไปหัวเราะเยาะเขาเด้ หามึงมีลูกมีเต้า มันสิตกฮอดลูกฮอดหลานมึงเด้ เพิ่นบอกไว้ นี่ เพิ่นเฮ็ดหยังจั่งให้ว่าจั่งซั้น เพิ่นผูกไว้ เฮาเกรงกลัวต่อการเยาะเย้ย ตั้งใจเจตนาให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เขาเกิดมาทุรนภาพอยู่แล้ว เขายังให้สิไปซ้ำเติมด้วยการหัวเราะ เว้าเสียดสีทิ่มแทงเขาในทางที่บ่ดี มันสิเป็นผลกลับมาหาลูกเฮา เห็นลูกเขาเกเรเสเพบ่ตั้งใจเรียน เป็นสาวเป็นแส้อุ้มท้องในโรงเรียนโรงหยัง เอามาเว้าขยายความไป หามันตกถืกลูกเฮา มันสิเป็นจั่งใด เพิ่นจั่งให้ห้ามไว้ คนโบราณเพิ่นว่าอย่าไปหาเฮ็ดหาเว้าเจ้าของซั้น มันสิตกมาฮอดลูกฮอดหลานเฮา มันบ่ดี เพิ่นระวังห้ามบ่ให้เฮาไปกระทำความผิดทางวาจาทางความเว้า เป็นจั่งซั้น อ้าว เว้าให้ฟัง